ไอ้พวกนักโทษ นี่เรามีคุกใต้น้ำนะครับ แล้วก็มีนักโทษ2 คน นักโทษของเรามีเวลาเพียงแค่1 ชั่วโมงในการที่จะแหกคุกใต้น้ำให้ได้นะครับ ถ้าออกไม่ได้นะครับมีบทลงโทษหนัก
ก่อนเราเริ่มแหกคุกนะครับ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องวันนี้ Dragon Raja SEA อนิเมะไซไฟสงครามอวกาศชื่อดัง พร้อมกิจกรรมในเกมและรางวัลอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมกลางคลิป แล้วเราจะออกยังไง
เออเนี่ยดูดิเนี่ย
เดี๋ยวเราให้อุปกรณ์ก่อนอันดับแรก
เอามาไขอ่ะเนี่ยเอามาไขอย่างเงี้ย
แล้วแกสมองมีเปล่า จะใช้แว่นไขเหรอ มีไขควง มีนี่มีไม้จิ้มฟัน มีตัวหนีบครบไปหาเองครับ
เฮ้ยไม้จิ้มจำร้อย
อาจจะพันลอยไม่ต้องงง
ไม้จิ้มเอ้ย
ได้เปล่าทำได้เปล่าเฮ้ย
ได้ไหมโอ้ตั้งแต่แรกง่ายเลย
จริงเหรอ
ผมเคยอยู่ในคุกไปแล้วรอบนึงกับพี่บอย เฮ้ยไม่จิ้มฟันมันไม่ได้
ได้ไหมพี่เนทได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้นายจิ้มฟันมันหัก
ยัง มันหัก
เฮ้ยผมใส่
ได้ไหม
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เว้ย
นายใส่ได้ไงวะ มันดึงผม
ช่วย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 เดี๋ยวช่วยให้เอ้ยไม่ได้แกล้ง
เราทำได้
โป๊ะ
ได้แล้ว
นี่ ดำลงไปแล้วนะครับนักโทษของเราไปหาของข้างใต้กันนะครับได้อะไรมาบ้างเปล่าไม่รู้
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย
ออกแล้วเว้ย
คุณใช้อะไร
ยิบหนึ่งดัด
เนี่ยผมได้อันนี้มีอะไร
ไขควง
ไขควง
เฮ้ยมันเข้าพอดีรูเลยนะ
มันเข้ามาดีแต่มันไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวขออีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมหาให้
ไหนคลิปนี้กระดาษใช้ไงวะใช้เป็นเปล่าเฮ้ยใช้เป็นเว้ย
นี่
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
มีอีกใต้น้ำ
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ผมทำไม่ได้
ไหนดิ
ไหนดู
เคยติดคุกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ไหมได้ไหม
เอา
ไม่ไปเวลาเรือเท่าไหร่ครับกรรมการ
ตอนนี้เวลา
ช่วยหน่อย
เอามา
เวลาเพิ่งผ่านไป5 นาที เฮ้ยนายอย่าช่วยดิ
ช่วยดิช่วยกันดิออกไม่ได้ เรียบร้อย
โอ้โหได้หนึ่งขอบคุณครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเฮ้ยดูนายแหกคุกได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้ติดแล้วก็กันไง
แต่กติกาของเราคือห้ามทำอะไรเหนือผิวน้ำ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นจะทุบจะงัดจะตัดจะไขทุกอย่างต้องทำใต้น้ำ
โอ้
โอ
เท่านั้น
้
ย
ยาก
เราดำน้ำไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเพราะเราจะได้วางแผนถูก
ได้ไป
แล้วจากอุปกรณ์ที่พี่บอยให้เราน่าจะใช้ได้บ้าง เมื่อกี้เท่าที่เห็น
โอ้
มีโซ่เหล็ก
ใช่มีไม้
มีไม้มีเชือก
ใช่
ผู้คุมมันมีล็อกแต่ว่าไม่มีกุญแจไม่เห็น
สำหรับนักโทษผมให้อุปกรณ์ไปตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะ10 นาทีนะลองดูนะครับเอาออกเปล่า
มีขวานเราเริ่มกับไม้ไหม
เอาลองดูไป
แล้วก็นายเอาไม้ผมจะพยายามเอาโซ่ มันมีโซ่เล็ก
ได้ไป
ไป
ไปลงไปน้ำดิโอ้
อะไร
ลงไปหัวพ้นอ่ะ
ลงเลย
มันไม่ได้
ลงอีก
มันลอย
เมื่อกี้ผมถูกเต็มที่มัน โซ่มันไม่ได้
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
มันอยู่ในน้ำมันเต็มแรงไม่ได้เจอฝั่งนี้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 
มันเกินกุญแจ
ทำไม
ใช่กุญแจ
ลองทุบ
เฮ้ย
เรียบร้อยเลย
ได้ล็อกหนึ่ง
ออกแล้วเหรอ
ได้ล็อกหนึ่ง
ออกแล้วออกแล้ว
ได้แล้วหนึ่ง
ยอด
โอ้โห
ไป
นายเอานี้มาทุบล็อกอันแรก ใต้น้ำไม่ได้วะมันจะทำให้สระว่ายน้ำขาด
ใช่
เราต้องใช้นี้
ต้องใช้ค้อนอย่างเดียว
แล้วก็งัดขึ้น
เราต้องดูที่กุญแจไป
โอเค 1
พี่เนทไป
2
เฮ้ย
ยังไม่ได้สลับ
อะไรปะ
ผมให้อันนี้อันหนึ่งเพิ่มเอาป่ะ
เอ้ย
มันจะช่วยไหม
แต่คิดเอาเองว่าจะใช้ยังไง
เราวางอันนี้บนพื้นแล้วก็เอาล็อกมาแล้วก็ทุบอันนี้
ปักได้นะ
มา ได้แล้ว
ไม่ออกเหรอวะ
เรียบร้อย
ไม่ออกเหรอ
มันออกแล้ว
ค้อนใหญ่ช่วยได้ค้อนใหญ่ช่วยได้
ใช่ มันใหญ่ได้ดูดูดึงขึ้น
หรอ
ได้
โอ้
เรียบร้อย
แล้ว
โห
ทุบได้เลยครับ
นี่นะ
เดี๋ยว
จะเหนื่อยจริง
ขอมา5 นาทียอมเสียสละ5 นาทีเพื่อพักเพราะอันนี้เหนื่อยมาก
มันหายใจไม่ได้แล้วมันต้องทำงานด้วย
ใช่
อยู่ในน้ำมันน้ำหนักไม่มีมันเหนื่อยอะไร มันไม่เหนื่อยขนาดนั้น
มันเหนื่อยกันหายใจ
พี่ทุบอย่างเงี้ยแต่เราต้องกั้นหายใจมันหายใจไม่ได้
เวลาทุบก็หายใจ หายใจออกดิ
เอาสัก5 นาทีไหมเราสัก5 นาที
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คือเท่าที่เห็นนะ มันยังมีไม้
มีไม้
มีโซ่ใหญ่
มีโซ่ใหญ่ด้วย
แล้วโซ่เล็กยังมีอยู่
ไหน
เราน่าจะต้องทุบอีกที่หนึ่ง
ใช่
นี่กรรมการแค่ยิ้มอย่างเดียว
อันกลางอันกลาง มันเหลืออันกลางอีกชั้นหนึ่ง
สะใจสะใจ
แล้วเราจะทุบอันกลางใหญ่เพราะเราวางบนพื้นไม่ได้แล้วเราก็ทุบข้างบนไม่ได้
ต้องเอาเหล็กตัวนี้เป็นช่วยเหล็กตัวนี้ช่วย
โอเค
เอาต้องถอดเหล็กนี้ไปทุบเหรอ
ใช่
ทุย
กรรมการเนาะโอ้ไปอย่าเราไปทุบโซ่อันกลาง
มาดิ กลับมาอีกครั้งกับการ crossover สุดยิ่งใหญ่ของ Dragon Raja SEA และ Evangelion Anime ไซไฟสงครามอวกาศชื่อดัง พบกับชุดแฟชั่น และยานพาหนะสุดพิเศษ Evangelion Unit 1 Press Type และ Evangelion Unit 2 Production Model พร้อมกิจกรรมในเกมและรางวัลอีกมากมาย ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมถึง 20 พฤศจิกายน ไม่เพียงเท่านั้น คลาสใหม่ Illusionist ประดับดาว เข้าร่วมกับ Dragon Raja SEA ได้แล้ว ใช้เวทมนต์เพื่อสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกศัตรู โหลดเลยทั้ง iOS และ Android
เขาเลือกที่จะทุบแต่ตัวดอกกุญแจนะครับ
มันยาก
เหนื่อยจริง
ไอ้ยากมาก
ถ้า ออกอีกเพียงหนึ่งตัวเดี๋ยวเพิ่มของให้
เฮ้ย
ได้เราต้องเอาจริงแล้ว
ตัวนี้เลย
ตัวไหนก็ได้อีกแค่ตัวเดียวเดี๋ยวเพิ่มของให้นี่ใช้ตัวนี้นะงัดไม้ผมว่าแป๊บเดียวออกแน่
พี่มาเปลี่ยนกัน
ออกยัง
เฮ้ยหายใจลึกมาเอายาวๆเลยตอนนี้
ได้
ได้แล้ว
ได้
กรรมการได้แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวดูก่อน โกงปะเนี่ยไปเอาดอกอื่นมาเปล่า
จะเอาดอกเองได้ไง สุดยอดเอาโซ่ออกก่อนตอนนี้เราเลือกกี่นาทีครับประกัน
ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
โอ้
เหลือครึ่งชั่วโมง
เราต้องรีบแล้ว
ตามสัญญาให้เพิ่มโอ
มัน
แล้วมันจะดี
จะช่วย
้
มันจะช่วยไหม
ได้ไหม
ไม่รู้อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้
เดี๋ยว
พี่เนทต้องดูอันนั้นดูมันคืออะไรที่แก้
เขาไม่ได้มัดเขาไม่ได้มัดมันแค่หมุนรอบเชือก
เหรอ ไหนดู ได้ไหม
ทุบอยู่ตั้งนาน
ได้
ไม่ได้ล็อก
เขาไม่ได้ล็อกเลย
โอ้เสียเวลาทุบเรา
คือตอนนี้มันเหลืออันใหญ่ๆยังไงต่อให้อยู่บนบกมันก็ทุบไม่ได้เดี๋ยว มันผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราผู้คุมใจดี <laughs> เราจะมีกุญแจ แต่เราไม่เอาไปให้เขาแบบง่ายๆนะครับ แจ วัดก่อน
ดูไม่ได้
มันทุบไม่ได้
กุญแจมันอยู่ข้างนอก
ทำไมกุญแจมันอยู่ข้างนอกข้างในเราทุบไม่ได้ครับ
นักโทษทั้งสองผมมีกุญแจให้
เฮ้ย
มาดิ
เดี๋ยว นักโทษ
ผมจับพี่ไว้อยู่
โอ้โห
กุญแจมา
เดี๋ยวเอากุญแจเดี๋ยวก่อนจากกุญแจนี่
ผมจับอยู่
นี่
โอ้ยขโมย
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
มีกี่ดอก
มีครบทุกดอกที่ติดอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยได้เสื้อกรรมการ
อยากได้กุญแจมาแลกดอกหนึ่ง ดูว่ากุญแจมาแลกดอกหนึ่งดิ
แลกกับเสื้อนะ
ใช่
เนี่ยดอกนี้เลยอ่ะ
มา
ให้หนึ่งดอก
ดอกจริงไหม
เอาไม่รู้ มันสุ่มเอา50 50
มา
มาดิ
เสื้อมาก่อนเอาเสื้อมาก่อนไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้
ยื่นหมูยื่นแมว
ไม่เอาไว้ใจไม่ได้มาดิไป
เฮ้ยอุ้ยนี่ได้ดอกใหญ่
เหลือเวลาอีก25 นาที
เราช่วยกันไขดีกว่า
เดี๋ยวเราเอานี้เอาคนละดอกอ่ะนายใครฟังขวาผมใครฟังซ้าย
ตอนนี้เราเอากุญแจให้นักโทษไปแล้วนะครับนักโทษก็จะทำการไขแต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ของมันทุกดอก
สลับ มันใช้ไม่ได้
ได้ไหม
ใช้ไม่ได้กรรมการขี้หมู
มันมีตั้งหลายดอก
ข้างหลัง
นายมันมีข้างหลังด้วยได้ไหม
ได้อะ
เราไปเสียเวลาใต้น้ำแต่อันนี้มันช่วยล่ะอันนี้ไม่ได้ช่วยให้เราออกจากประตู
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้แบบว่าเป็นพ็อปเฉยๆ
โอ้โห
มันมีอันอื่นอีกรอบๆคุก
อันนี้เก็บข้างใน
โอ้
ลองหาเอาเองครับอยู่ในนี้แหละรอบๆคุกนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดชุดนี้นะครับก็เท่ากับว่าเขาจะเหลือไม้อีกหนึ่งอันนะครับถึงจะออกได้นะทุกคนผมว่าไม่น่ายากนะเฮ้ยไม่ถ้าโซ่หลุดยังมีกุญแจอีก3ดอก
เฮ้ย ได้หนึ่ง
อย่าเพิ่งดีใจไป
เฮ้ยอันนี้คือมือผมมันมีล็อกตรงนี้นะมือผมอยู่ใต้น้ำครับ
ไม่ได้ต้องมุดลงไปห้ามพลาดไม่ได้ ต้องมุดลงไปต้องมุดลงไป
ผมอยู่ใต้น้ำ
ไม่ได้
ผมได้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยได้
อีกคนละ
ต้องหัวอยู่ใต้น้ำไอ้พวกนักโทษ
เรียบร้อยได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เหลือกี่อันเหลือกี่อัน
หมดแล้วมีได้นะเรียบร้อยผมก็ได้เหมือนกัน
ได้แล้ว โอ้โซ่ใหญ่ไม่เหลือ
ขวานแล้ว
10 นาทีสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอ
พี่เนทจะเอาไหน
ได้
เดี๋ยวผมตัดเชือกฝั่งนี้นายตัดเชือกฝั่งนู้น
ผมตัดตรงนี้ได้ปะ
แล้วมีเซอร์ไพรส์ให้อีกตัดไปก่อนเดี๋ยวเราเอากุญแจ
พี่จามาใกล้เลยพี่จามาใกล้
ได้ไหมได้ไหม
โอ้กรรมการขวานมันปัดเชือกไม่ขาด
ก็เอาไปทุบปูนกันสักขนาดนั้น
มือยังไม่เป็นไรเลยโอ้โหต้องแกะ
คลาสใหม่ Illusionist ประดับดาวเข้าร่วมกับ Dragon Raja SEA ได้แล้วใช้เวทมนต์เพื่อสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกศัตรูโหลดเลยทั้ง iOS และ Android
ระหว่างที่เขามุดลงไปนะครับอันนี้คือกุญแจไขประตูสุดท้ายนะครับในเวลา10นาทีสุดท้ายเราจะโยนลงไปแต่ไม่บอกและจะให้เขารู้เอง ถ้าเกิดว่าเขารู้
ทีมตัดโซ่มันใช้ได้มันตัดเชือกง่ายมาก
ขวานตัดเชือกไม่ได้จริงเหรอขวานไม่คุ้ม
โอ้
เหลืออีก8นาทีสุดท้าย
ผมต้องใช้แก่แล้ว
นายอันนี้ตัดเชือกง่ายมาก
มาผมขอนะ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ข้างในยังไม่รู้
ฮะอะไรนะอะไรพี่บอย
เปล่า
กุญแจอะไรกุญแจอะไรกุญแจอะไรอย่าผมเอ้ย
เปล่า ใส่ไม่ถูก8นาทีแล้ว8นาทีสุดท้าย เฮ้ยไม้ออกเลยไม้ออกเลยเฮ้ยมุดลงไปมุดลงไป
ไปมันแก่ได้อะ มันแก่ได้ครับมัน
มุดลงไปมึงมุดลงไป
เรียบร้อยโคตรเดือดเลย
บอกเลยสุดท้ายเหลือ5นาทีสุดท้าย
โอ้ย เราเหลืออะไรบ้างประตู
5 นาทีสุดท้าย
เดี๋ยวมัน ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ยังไม่รู้ว่าเอากุญแจโยนเข้าไปข้างใน โอ้ยออกไม่ได้ กุญแจอยู่ตรงเฮ้ย
กรรมการ
เฮ้ย
มี
กรรมการไม่ได้หรอ
ล็อกหนึ่งไม่ได้ล็อก
ออกมาจากตรงไหนเนี่ย
เอาจากตรงกลางเลย
ดู
บ้า อันนี้ก็ไม่ ล็อกอันนี้ก็ไม่ได้ล็อกอันนี้ก็ไม่ได้ล็อกล็อกแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ล็อก จะพังประตูออกมาแล้ว ออกยังไงวะ
กรรมการไม่ล็อก สองแล้ว
อันบนดูอันบน
อันบนมัน
อันล่างไม่ได้ล็อกเหรอ
ไม่อันบนมันหลอกอันบนมันหลอก
เอาลองตัดดูไหม
เหลืออันสุดท้ายครับเหลืออันสุดท้ายอันสุดท้ายแล้วถ้าเขาตัดนี้นะออกเลยออกได้เลยนะครับแบบนี้นะ
มันไม่ได้ได้ไหมมันไม่มีที่บอร์ดที่จะตัด
อ้าวเหลือ2 นาที ลองดูรอบๆตัวดีๆ
เรามี อะไร
ลองดูรอบๆตัวเองดีๆครับ2 นาทีสุดท้าย
ยังไงนะ ลองดู
เดี๋ยวพูด
โอ้ย มึงมีกุญแจข้างใน
แต่หาเอาเองนะ
ได้แล้ว
อยู่ไหนขายก่อน
มุดลงไป
เว้ย
นักโทษแหกคุก
โคตรเลย
ผมว่าจากการแหกคุกทุกตัวกองกระดาษทุบอันนี้เหนื่อยสุดโอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ